ที่เราก็ปฏิบัติเหมือนกันทั้งสองที่นี้ นั้นหลวงพ่อใหญ่และหลวงพ่อโตนี้เราจะนำดอกไม้ธูปเทียนเดินมาแล้วก็เอาเข้าไปที่พระอุโบสถแล้วก็วิหารแล้วจะเข้าไปกราบบูชาดอกไม้ไหว้พระขอพรตามลำดับ แต่ทั้งสองที่เราก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนออกมาที่องค์พระประโทณเจดีย์เพื่อไปเดินขอพรสามรอบเดินขอพรไปด้วย แล้วก็เดินไปด้วยสามรอบ ให้ครบสามรอบแล้วก็ค่อยนำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาด้านหน้าจุดธูปจุดเทียนถวายได้เลย ในช่วงนี้นะคุณโยม ทางวัดพระประโทณเจดีย์ก็จะไม่เปิดโอกาสให้ ญาติโยมทุกท่านได้ขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นเราจะ ยังไม่อนุญาตเพราะว่า ศรัทธาญาติโยมจะเดินทางมากราบขอพร เรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปแล้ว เยอะแต่ละวันแต่ละวันก็จะทำให้ ไม่สะดวกดังนั้น พระประโทณเจดีย์ก็อาจจะหักเสียหายหรือว่าแตกได้เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งโบราณแล้วก็อิฐหินปูนทรายนี่ก็จะผุพังแตกได้ง่าย หากท่านที่มาก็จะได้เดินขอพรอยู่รอบๆหากท่านจะได้ขึ้นไปกราบขอพรใน สิทธิ์แค่ชั่วแป๊บหนึ่งก็คือหากท่านใดที่นำผ้ามาห่มองค์พระประโทณเจดีย์ มีผ้ามาห่มก็คือเราต้องสั่งมาเองคุณโยมคุณโยมจุดจุดที่หนึ่งเลี้ยวขวานะจุดที่หนึ่งเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็ไปไหว้หลวงพ่อใหญ่ แล้วก็นำดอกไม้มามาไหว้หลวงพ่อโตที่สองสองอุโบสถคุณโยมเราก็ปฏิบัติเหมือนกันสาธุ ก็ไปบูชาดอกไม้ไหว้พระสองที่เลยคุณโยมไม่ต้องจุดธูปจุดเทียนธูปเทียนเราค่อยเอามาจุดเมื่อหากว่าท่านขอพรเสร็จแล้วเราค่อยนำธูปเทียนออกมาจุดด้านหน้าพระประโทณเจดีย์ ลงนะเสริมความมั่นใจได้คุณโยมถ้าเกิดเดินทางกลับบ้านเสริมความมั่นใจกราบนิมนต์กับครูบาอาจารย์ก่อนก็อยู่ด้านล่าง ท่านที่จะเดินทางกลับ อาจจะทำบุญลงศพหรือว่าทำบุญสังฆทานก่อนที่จะเดินกลับก็ได้ ท่านที่จะ ท่านเองที่ยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนก็อยู่ด้านล่างคุณโยมบูชาด้านล่างได้เลย และดอกไม้ธูปเทียนเราจะมีให้ญาติโยมที่มากราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่รวมอยู่ที่ด้านหน้าทางขึ้นพระอุโบสถ เพราะฉะนั้นญาติโยมที่เดินทางมาจากรอบๆองค์พระประธานเจดีย์อาจจะไม่มีดอกไม้ธูปเทียนบูชาอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะมีอยู่ที่ที่จุดเดียวคุณโยมท่านที่เดินมาทางด้านหลัง หรือรอบเข้าอุโบสถจะไม่มี เราก็ต้องเดินลงไปด้านล่างทางขึ้นอุโบสถเราจะมีดอกไม้ธูปเทียนบูชาตรงนั้นก็จะมีถวายสังฆทานแล้วก็ทำบุญพระประจำวันเกิดอยู่ตรงด้านหน้า แล้วก็ทำบุญสังฆทานรำลึกนึกถึงคุณ บรรพบุรุษของเราเนี่ย จุดที่หนึ่งเลี้ยวขวาโยมจุดตามจุด จุดที่หนึ่งก็เข้าไปเลี้ยวเข้าไปไหว้หลวงพ่อใหญ่ก่อนโยมขอพรก่อนนะขอพรจากหลวงพ่อใหญ่แล้วก็หลวงพ่อโตก่อนเราจะได้ นำดอกไม้ธูปเทียนออกมาเดินขอพรที่องค์พระประโทเจดีย์ตามโอกาสโยมจะได้มีบุญมีกุศล จะได้ นั่งสมาธิพักผ่อนก่อน ดังนั้นก็อยากจะให้เข้าไปกราบไหว้พระขอพรพระศักดิ์สิทธิ์คู่วัด พระศักดิ์สิทธิ์คู่อุโบสถวิหารโยมก็คือพระหลวงพ่อโต ที่วิหารแล้วก็อุโบสถก็มีหลวงพ่อใหญ่เพราะฉะนั้นกราบขอพร ทั้งหลวงพ่อใหญ่ไหว้ทั้งหลวงพ่อโตก็ขออะไรก็ได้กิจการงานก็ขอให้เป็นโตเป็นใหญ่คุณโยมทำกิจการงานอะไรจะขยายขอให้ใหญ่ขอให้โตไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปกราบขอพรท่านก่อนเพื่อจะได้พรดีๆเพื่อจะได้โชคเพื่อได้มีความเข้าไปกราบขอพรไหว้พระที่อุโบสถนะคือจุดที่หนึ่งโยม จุดที่หนึ่งนะเข้าไปกราบขอพรก่อน เสร็จแล้วคุณโยมก็ไปไหว้หลวงพ่อโตโยม ทั้งจุดที่หนึ่งทั้งจุดที่สองนี้เราก็อยากจะให้ญาติโยมทุกคนเข้าไปกราบขอพรจะได้เป็นอานิสงส์นะจะได้